สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน ลุงป้าอาวอาน้าบ่าวน้าสาวเอฟซีทุกคน ผู้ติดตามฮานอย มื้อวานฮานอยเก่งแล้วพี่น้องเด้อ เก่งพี่น้อง ได้สองเจาะสามหลุดพี่น้อง สามหลุดบ่ ปกติสองเจาะสามหลุด กาชาด กาชาดเข้า พิเศษ พิเศษหลุด ได้สองเจาะสองหลุดแต่พี่น้อง หลุดอยู่พิเศษนะ หลุดพิเศษ เจาะอยู่หัวอยู่ท้ายคือเฉพาะกิจกับ VIP พี่น้อง เขาสี่อย่างพี่น้องเด้อ ได้สี่อย่าง เจาะหลุด หลุดสองอย่าง เจาะสองอย่าง เจาะก็คือตัวกลับนั่นล่ะพี่น้อง 50 ก็เป็น 05 83 ก็เป็น 38 แต่พี่น้อง ตัวสำรองมันเฉพาะกิจนั่น วิ่ง 5 อยู่ ได้รูด 5 พี่น้อง แต่ว่าไปเข้าตัวจับ 50 เป็น 05 เดินดีอยู่พี่น้อง เดินดีอยู่ มาติดตามเนาะพี่น้องเนาะ เอา บาดนี้ก็ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อ คอมเมนต์ให้แน่ มาเบิ่งสิหลายๆ พอมีกำลังใจแน่เด้ เบิ่งให้มันจบพี่น้องเอ้ย จั่งสิได้เข้าใจ ว่าไปจั่งใดเดินจั่งใดพี่น้องเนาะ มื้อวานนี่ฮานอยเฉพาะกิจ วันที่ 6 กุมภา เฉพาะกิจกะวิ่งตัวเด่นนั่น คู่วิ่งกะเด่น 5 รอง 8 พี่น้องก็เข้า 5 ละพี่น้อง แต่ตัวจับคู่ 50 นั่นเป็น ก็มาเข้า 50 มันบ่เป็นตัวเจาะพี่น้อง 05 50 เป็น 05 เป็นตัวเจาะ แล้วก็มากาชาด กาชาดเด่น 1 รอง 0 เข้า 1 ตัวเด่นนั่นล่ะพี่น้อง ตัววิ่งคู่วิ่งเด่น ได้ 81 พี่น้อง จับไว้หน้าเจาะไว้หน้านั่นเป็น 80 ได้ 81 พี่น้อง รูด พิเศษ หลุดไปพี่น้อง พิเศษ ปกติเด่น 7 เด่น 7 รอง 8 ได้เด่น 7 รอง 8 ก็เข้า 7 นั่นได้ 7 แล้วพี่น้อง ได้ 17 ก็ VIP จับมาสองคู่นี่ สุดท้าย จับมา 83 กับ 45 กับ ก็กลมเด่น 83 ล่ะพี่น้อง เข้าจอเลยพี่น้อง ได้ 38 ถือว่าได้สองเจาะสองหลุดนะพี่น้องเนาะ บาดนี้มาเบิ่งของวันที่ 7 เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ล่ะ มื้อแลงก็รวยแล้ว สวยๆ จักหน่อยก็สิเห็นลาวพัฒนา บ่ได้ปล่อยไว้เด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนา ปล่อยไว้ก็คนลืม ปล่อยเอามื้อออกโลด เดี๋ยวอยู่ชั่วโมง 2 ชั่วโมง เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิเอาจังซั่นบัดรุ่น บ่ปล่อยแต่หัวปีดอก ฮานอยเฉพาะกิจ วันที่ 7 กุมภา 2568 เฉพาะกิจจับคู่ 15 เอาไว้ไกลๆ กันพี่น้อง อีกสองคู่ 15 วิ่ง 15 19 วิ่ง วิ่ง 19 ได้สองคู่พี่น้อง จับได้สองคู่ คักๆ แข็งๆ นะพี่น้องเนาะ วิ่ง 19 กลม 19 รอง 15 คู่วิ่งเด่น 1 รอง 9 กาชาด กาชาด จับคู่ 69 56 56 49 วิ่ง 49 วิ่ง 49 กลม 49 รอง 6 รอง 56 รอง 69 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 4 กาชาดพิเศษ พิเศษ พิเศษ พิเศษจับคู่ 52 โอ้ย มาอยู่ไกลแท้เนาะวันนี้นะ 52 52 45 45 05 วิ่ง 05 วิ่ง วิ่ง 05 กลม 05 รอง 45 รอง 52 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 0 ปกติ จับคู่ 84 86 56 56 วิ่ง 56 วิ่ง วิ่ง 56 กลม 56 รอง 86 รอง 84 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 5 VIP จับคู่ 67 65 59 วิ่ง วิ่ง 59 เดี๋ยวไปหากันลูก ไปหา ไปอยู่ไผอยู่มัน วิ่ง 59 กลม 59 รอง 65 รอง 67 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 9 กลุ่ม กลุ่ม บวก 66 ไม่ลืม 66 บวก 93 49 82 238 ไล่ก็บ่ค่อยมีผู้เข้ามาดอกพี่น้อง ลงไปให้ไปจังซั่นล่ะ 30 กว่าคนหนึ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอบาดนี้ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันพี่น้อง ของวันที่ 7พี่น้องมื้อนี้ละ มีลาวพัฒนานำเด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนาสวยๆสิเอาออกอากาศให้เห็นดอกหลังอันนี้ล่ะ สวยจักหน่อย 8-9 โมง จังเสียวออกอากาศอดใจรอเอาผู้ติดตาม ลาวพัฒนามีแตกรอบที่แล้ว ฮานอยวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2568เฉพาะกิจ จับคู่ 15 19 วิ่ง 19 กลม 19 ล่อง 15 คู่วิ่งเด่น 1 ล่อง 9 มี 2 คู่พี่น้อง กาศาสตร์ 69 56 49 วิ่ง 49 กลม 49 ล่อง 69 ล่อง 56 คู่วิ่งเด่น 9 ล่อง 4 พิเศษ 52 45 05 วิ่ง 05 กลม 05 ล่อง 52 ล่อง 45 คู่วิ่งเด่น 5 ล่อง 0 ปกติ 84 86 56 วิ่ง 56 กลม 56 ล่อง 84 ล่อง 86 คู่วิ่งเด่น 6 ล่อง 5 VIP 67 65 59 วิ่ง 59 กลม 59 ล่อง 67 ล่อง 65 คู่วิ่งเด่น 5 ล่อง 9 พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ โชคๆมันๆกันได้พี่น้องเด้อเงินน่องทองไหลอย่าเก็บอย่าจนเฮงๆปังๆกันทุกผู้ทุกคน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุขพี่น้อง พอกันอีกต่อไปกะ มื้ออื่นพุ่นละพี่น้องของฮานอยสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี